ครับพบกับสาระน่ารู้นะครับกับช่องณัฐพงษ์ ดำจ่า Channel นะครับวันนี้พบกับครูโจเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้คุณครูจะ นำเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ ใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad นะครับหรือว่าโปรแกรม GSP นะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับร่วมกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นระดับชั้นม สี่ นะครับ ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับในบางครั้งเนี่ยการที่เราให้ทฤษฎีบทให้กับนักเรียนไปนะครับนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นครูโจเลยนำ เทคโนโลยีนี้นะครับชื่อว่าโปรแกรม GSP นะครับมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่าทฤษฎีบทเป็นจริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมานำเสนอในส่วนของความชันนะครับก่อนอื่นเราไปรู้จักความชันก่อนนะครับความชันภาษาอังกฤษนะครับเราจะเรียกว่า slope นะครับซึ่งความชันของเส้นตรงนะครับจะบ่งบอกถึงความสูงชันความลาดเอียงหรือในระดับนะครับซึ่งในทางคณิตศาสตร์นะครับเราจะใช้ตัวย่อว่าตัว m นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการสร้างเส้นตรงหรือว่าส่วนของเส้นตรงขึ้นมาก็ได้นะครับจากนั้นเราทำการตั้งชื่อนะครับ โดยให้ส่วนของเส้นตรงนี้นะครับมีชื่อว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับซึ่ง ความทันสมัยของตัวโปรแกรมนะครับเราสามารถวัดความชันของส่วนของเส้นตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็ทำการคลิกนะครับแล้วก็ไปที่เมนูการวัดแล้วก็ความชันนะครับเราจะเห็นได้ว่า ความชันของเรานะครับของ เอ บี นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับทีนี้นะครับก็คุณครูก็จะนำการอภิปรายด้วยกันนะครับเมื่อคุณครูลองขยับนะครับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับให้ขนานกับแกนแนวนอนหรือว่าแกน x นะครับจากนั้นก็ให้นักเรียนสังเกตความชันของส่วนของเส้นตรงนะครับซึ่งนักเรียนก็จะตอบว่าความชันเป็นศูนย์หรือว่าหรือว่าไม่มีความชันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราขยับส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้อยู่ในลักษณะของแนวตั้งนะครับหรือว่าขนานกับแกน ขนานกับแกน y นะครับก็จะทำให้เห็นว่าความชันของเราไม่กำหนดนะครับหรือว่าไม่นิยามความชันนั่นเองแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราขยับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับขยับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นทำมุมแหลมกับแกน x นะครับทำมุมแหลมกับแกน x นะครับทีนี้เราก็จะให้นักเรียนสังเกต ตัวเลขนะครับความชันนะครับเราจะเห็นว่า เมื่อ เอ บี ทำมุมแหลมกับแกน x นะครับ ความชันของเขาจะเป็นบวก แต่ถ้าเมื่อไหร่ส่วนของเส้นตรง เอ บี นั้นทำมุมป้านนะครับ ทำมุมป้านกับแกน x นะครับ ความชันของเขาจะติดลบนั่นเอง ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับ เราก็ทำให้จะทำให้นักเรียนเนี่ยสังเกตนะครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยครูผู้สอนทำหน้าที่เพียงชี้แนะเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่การสรุปอภิปรายของห้องเรียนนะครับ สี่ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับ เมื่อความชันอยู่ในแนวระดับแกน x นะครับ ความชันจะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะให้นักเรียนสรุปเองนะครับ หรือถ้าความชันขนานกับแกน y นะครับ อยู่ในแนวดิ่งนะครับ ความชันของเราจะไม่กำหนดหรือว่าไม่นิยามความชันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ แกน ส่วนของเส้นตรงของเรานะครับ ทำมุมแหลมกับแกน x นะครับ ความชันจะเป็นบวก แต่ถ้าทำมุมป้านเมื่อไหร่ ความชันของเราจะเป็นลบนั่นเองนะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ย ขมวดความรู้นี้ออกมาให้ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจเรื่องความชันเสร็จนะครับ คุณครูก็ แนะนำไปสู่สูตรนะครับ ในการหาความชันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนที่คุณครูจะนำเสนออีก อย่างหนึ่งก็คือเส้นขนานครับ สิ่งที่คุณครูจะพิสูจน์ให้นักเรียนเห็นว่าส่วนของเส้นตรงขนานกันจะมีความชันเป็นเช่นไรนะครับ โดยที่เราจะไม่บอก นักเรียนโดยตรงนะครับ ก็ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านการสังเกตนะครับ หรือการปฏิบัติจริงนะครับ อันดับแรกนะครับ ครูก็จะทำการสร้างส่วนของเส้นตรงเช่นเคยนะครับ ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ คุณครูตั้งชื่อว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี เราจะทำการวัดความชันเหมือนเดิมนะครับ การวัดความชัน ซึ่งความชันของเรานะครับออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งตรงนี้เราลองขยับดูนะครับ ความชันก็ขยับด้วย ทีนี้เราต้องการสร้างเส้นขนานขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นที่ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ คุณครูก็ทำการสร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เลือก ส่วนของเส้นตรงที่จะให้ขนานกันนะครับ แล้วก็สร้างเส้นขนาน เราก็จะได้เราก็จะได้เส้นขนานขึ้นมานะครับ ทีนี้ เราจะต้องอตั้งจุดนะครับ ตั้งชื่อสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นตรง ซี ดี เส้นตรง ซี ดี นี้จะขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเอง เห็นไหมครับ พอเราขยับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้ว ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็ขยับด้วย เพราะเป็นเส้นตรงที่ขนานกัน ทีนี้ก็ให้นักเรียนลองวัดความยาวของเส้นตรง ซี ดี ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับ ซึ่งความชันของเส้นตรง ซี ดี นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ อ่า ป้าย ชื่อนะครับ โอเค ความชันนะครับ ความชัน ของเส้นตรง ซี ดี นะครับ ความชันของเส้นตรง ซี ดี นะครับ ซึ่งเราจะให้นักเรียนสังเกตนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งนักเรียนก็จะตอบเราว่า คัน อ่า จะตอบเราว่าเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูก็ทำหน้าที่สรุปต่อไปว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะครับ ถ้า เส้นตรงหรือว่าส่วนของเส้นตรงก็ได้นะครับ ถ้าเส้นตรงสองเส้น ขนานกันแล้ว นะครับ ขนานกันแล้ว ความชัน ของเส้นตรงทั้งสองย่อมเท่ากันนั่นเองนะครับ จะต้องมีความชัน เท่ากัน นั่นเองนะครับ ก็เราจะให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านการสังเกตนะครับ หรือคุณครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยลองมา ปฏิบัติด้วยตนเองหน้าชั้นเรียนนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบอีกเสียงหนึ่งว่ายังคงเป็นจริงอยู่นะครับผม ก็ การที่เราใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ในการพิสูจน์ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นภาพมโนทัศน์นะครับ มากกว่าการที่เราบอกให้นักเรียนไปต้องจำมามากกว่านะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ก็คือเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากนะครับ เหมือนเดิมครับ เราทำการสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เราตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะสร้างเส้นตรงให้ตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ก็ทำการเลือกจุดมาหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เลือกเส้นที่จะให้ตั้งฉากนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนูการสร้างนะครับ สร้างเส้นตั้งฉากนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะขยับยังไงนะครับ เส้นตั้งฉากก็ยังคงตั้งฉากกับเราอยู่เสมอนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการสร้าง ตั้งชื่อนะครับ ทำการตั้งชื่อก่อน นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ภาพที่เราสร้างขึ้น เส้นตรงที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ทีนี้ในเรื่องของสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ เราก็จะให้นักเรียนสังเกตอีกเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็วัดนะครับ ความชันเหมือนเดิมนะครับ ความชันของ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ โอเค พอเราขยับ เอ บี ปุ๊บ ความชันก็ขยับด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต้องอทำการวัดความชันของส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ความชัน ของเส้นตรง ซี ดี นะครับ เส้นตรง ซี ดี กดโอเค ซึ่งเราจะเห็นว่าความชันของ เอ บี กับความชัน ซี ดี ไม่เท่ากัน อ่า ทีนี้ เราก็ทำยังไงก็ได้ให้นักเรียน สังเกตนะครับ ให้เป็นบทนิยาม จุดหมายปลายทางของเรา ทีนี้เราก็นะครับ จะต้องทำการพิสูจน์ให้เห็นว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกันเมื่อใดนะครับ เราก็ลองให้นักเรียนเอามาดำเนินการทางคณิตศาสตร์ดูนะครับ อาจจะบวกลบคูณหารดูนะครับ ทีนี้เราก็ให้นักเรียนไปลองผิดลองถูกดูก่อนนะครับ ทีนี้จนได้ข้อสรุปว่า ถ้าเราเอาความชันนะครับคูณกันนะครับ ความชันของเส้นตั้งฉากทั้งสองคูณกันนะครับ จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเสมอนะครับ เราก็จะมาทำการอภิปรายในชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าส่วนของเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกัน นะครับ ความชันจะคูณกันได้ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปว่า ถ้า ส่วนของเส้นตรงนะครับ หรือว่าเส้นตรงก็ได้นะครับ ถ้าเส้นตรงสองเส้น ตั้งฉากกันนะครับ ตั้งฉากกัน นะครับ ความชัน ความชันสองตัวคูณกันนะครับ ความชันสอง เอ่อ สองส่วนของเส้นตรงคูณกันนะครับ ความชันคูณกัน ได้ ลบหนึ่งเสมอ ได้ลบหนึ่งเสมอนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะขยับ ไม่ว่าเราจะขยับส่วนของเส้นตรง เอ บี ยังไง หรือว่าขยับส่วนของส่วนของเส้นตรง ซี ดี ยังไงนะครับ แต่เมื่อเอาความชันทั้งสองมาคูณกันแล้วนะครับ ความชันของเราก็ยังเป็นลบหนึ่งเสมอนั่นเองนะครับ อ่า นี่ไงครับผม เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะขยับยังไง ความชันของเราก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ที่คูณกัน นะครับ โอเคนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณครูนำโปรแกรม GSP นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นภาพมโนทัศน์ได้ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านครับผม ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย